สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่โชว์รูมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ ASTINA ของเราค่ะ ที่อยู่คู่กับทุกท่านมายาวนานมากกว่าถึง ยี่สิบห้า ปีต่อเนื่องกันเลยทีเดียวค่ะ และแบรนด์ ASTINA ของเรานะคะเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ช่วงเวลา แปดโมงสามสิบ นาทีจนถึงช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ และมาที่โชว์รูมของเราได้ง่ายๆที่รามคำแหงซอย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะคะท่านไหนที่บอกว่าตอนนี้นะคะกำลังมองหาในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ค่ะสามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับภายใต้แบรนด์ ASTINA กับเราได้เลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้นะคะแน่นอนว่าประเทศไทยของเราค่ะค่อนข้างจะร้อนระอุกันเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิที่เดินออกไปสู่โซนบริเวณด้านนอกนะคะที่อยู่กับอุณหภูมิประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า หรือแตะ สี่สิบ องศากันเลยทีเดียวค่ะเอ๊ะทำยังไงดีให้เรารู้สึกว่านะคะสามารถดับกระหายในเรื่องของความร้อนหรือว่านะคะสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะได้รับในเรื่องของนะคะความเย็นที่ชื่นใจมากๆค่ะซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะคะจากภายใต้แบรนด์นะคะ ASTINA ของเราค่ะมีสินค้าดีๆนะคะมานำเสนอให้กับทุกท่านค่ะนี่เลยค่ะโซนบริเวณด้านซ้ายมือแทนแทน ตัวนี้นะคะจะเป็นแอร์เคลื่อนที่ค่ะรุ่น AS ศูนย์เก้าสาม APB ค่ะแน่นอนว่าแอร์นะคะแบบเคลื่อนที่รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกันกับขนาดทำความเย็นถึง เก้าพัน บี ที ยู ค่ะรวมไปถึงนะคะในส่วนของกำลังไฟนะคะถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะเหมาะกับพื้นที่นะคะตั้งแต่ สิบ ตารางเมตรจนถึง สิบห้า ตารางเมตรด้วยค่ะอุณหภูมินะคะสามารถที่จะเลือกอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สิบเจ็ด องศาจนถึง สามสิบ องศากันเลยทีเดียวค่ะและยังไม่หมดเท่านั้นค่ะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะยังให้เสียงที่เงียบมากๆนะคะสำหรับเสียงนะคะเงียบจริงๆเลยกับความเงียบที่ ห้าสิบ เดซิเบลค่ะพร้อมทั้งยังสามารถส่งนะคะแรงลมเนี่ยได้สูงถึงนะคะตั้งแต่ ห้า จนถึง เจ็ด เมตรกันด้วยนั่นเองนะคะพร้อมรุ่นนี้ค่ะ เขายังมีเป็นรีโมทนะคะ control ให้ด้วยคุณสามารถใช้รีโมทนะคะในการทำงานได้ค่ะแต่ง่ายๆเลยใครที่บอกว่าอยากจะใช้ฟังก์ชันนะคะบนโซนเรนด้านหน้าของนะคะเจ้าแอร์เคลื่อนที่รุ่น เอส เอ ศูนย์เก้าสาม APB รุ่นนี้ค่ะเราจะมีเป็นฟังก์ชันง่ายๆเลยนะคะที่สามารถนะคะใช้ในเรื่องของการนะคะกดโซนเรนด้านบนได้เช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าจะเป็นปุ่มนะคะแบบเปิดแบบปิดใช้เพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นค่ะหรือจะเป็นนะคะในส่วนของหมวด sleep นะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะมานำพาให้กับทุกท่านค่ะมารู้กันนะคะว่าปุ่มโซเรนด้านบนเนี่ยมีอะไรบ้างสะดวกสบายเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ให้ค่ะซึ่งบอกได้เลยว่าง่ายมากปุ่มนี้ค่ะปุ่มเดียวเลยคือปุ่มเปิดปิดค่ะและปุ่มถัดมาตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่ม sleep เดี๋ยวเราจะทำการเปิดให้ดูนะคะ ตัวนี้ค่ะแอร์เคลื่อนที่ของเราทำงานแล้วนะคะเปิดปิดค่ะเพียงแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเท่านั้นค่ะปุ่ม sleep ตรงนี้เวลาคุณนอนเนี่ยนะคะคุณสามารถที่จะนะคะใช้เป็นปุ่ม sleep ค่ะเพื่อเบาในส่วนของแรงตรงนี้ได้นะคะกับแรงลมด้วยค่ะเพื่อให้คุณผ่อนคลายและหลับสบายขึ้นด้วยค่ะเป็นโหมดนะคะปรับเวลาตรงนี้สามารถตั้งเวลานะคะในด้านการนะคะที่จะนะคะใช้ในเรื่องของการปิดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้เราก็เป็นปุ่มสวิงค่ะเราจะมีการปรับนะคะปุ่มสวิงตรงนี้โดยการนะคะที่จะเป็นการไล่ไปด้านซ้ายและปัดมาทางด้านขวานะคะคือซ้ายขวาได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นลงล่างตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถที่จะใช้มือในด้านการปรับได้นั่นเองค่ะรวมไปถึงค่ะตัวนี้เป็นฟังก์ชันบวกกับลบนะคะสามารถเพิ่มอุณหภูมิได้ค่ะตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศา หรือจะปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสอง องศาแล้วแต่ความต้องการของคุณลูกค้าในเรื่องของอุณหภูมิด้วยค่ะการปรับเร่ง speed ตรงนี้ค่ะสามารถเร่ง speed ในเรื่องของใบพัดหรือลมต่างๆนะคะที่ต้องการความเย็นเพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะรวมไปถึงฟังก์ชันตรงนี้ค่ะจะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดถึงสามฟังก์ชันฟังก์ชันแรกค่ะสำหรับในส่วนของฟังก์ชันนะคะความเย็นค่ะและฟังก์ชันที่สองตรงนี้เป็นนะคะในส่วนของนะคะไล่ความชื้นค่ะและฟังก์ชันที่สามตรงนี้ค่ะเป็นในส่วนของใบพัดพัดลมด้วยนั่นเองนะคะทั้งหมดตรงนี้ค่ะเป็นฟังก์ชันต่างๆหรือรวมไปถึงนะคะปุ่มต่างๆในด้านการนะคะ ใช้การกดต่างๆได้เลยถือได้เลยว่าสะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะพร้อมทั้งยังได้รับมาตรฐาน ไอ พี ยี่สิบหก เป็นมาตรฐานความชื้นนะคะป้องกันน้ำเข้าเครื่องด้วยนั่นเองนะคะและที่สำคัญค่ะบอกเลยว่านะคะของเราเนี่ยนะคะสำหรับในส่วนของรุ่นนะคะ เอ เอส ศูนย์ เก้า สาม เอ พี บี ค่ะรุ่นนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับนะคะในส่วนของพื้นที่ห้องตั้งแต่ สิบ จนถึง สิบห้า ตารางเมตรด้วยนั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะคุณก็สามารถที่จะนะคะลองเข้ามานะคะเลือกได้เลยทีเดียวค่ะนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะเราก็นะคะมีให้กับทุกท่านนะคะได้เลือกอย่างแน่นอนสำหรับในส่วนของการนะคะใช้งานต่างๆด้วยนั่นเองค่ะและที่สำคัญค่ะนะคะเราก็ยังมีนะคะโซนบริเวณด้านในค่ะให้กับนะคะคุณลูกค้าได้ดูด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นนะคะในส่วนของตัวที่สามารถนะคะกรองฝุ่นนะคะที่ทำความสะอาดได้ถอดมาทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยค่ะง่ายด้วยนะคะสะดวกสบายเราจะมีด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะด้วยกันถึงสองด้านแบบนี้เลยนะคะดึงออกมาได้เลยนะคะแบบนี้นะขออนุญาตดึงคร่าวๆแล้วกันค่ะตัวนี้นะนี่เลยค่ะแล้วใส่กลับไปที่เดิมนะคะแบบนี้เลยล้างเสร็จแล้วทำความสะอาดนะคะ ใส่กลับไปเป็นแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นี่เลยใส่ง่ายทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ แบบนี้เลยอ่าเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ทำการปิดฝา นะคะเป็นแบบนี้นะคะถอดง่ายแล้วก็นะคะใช้ในเรื่องของการทำความสะอาดที่ง่ายด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนของ accessory นั้นนะคะเราจะมี accessory ด้วยกันถึงนะคะสองนะคะชนิดนั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะที่เหมาะกับนะคะในส่วนของตัวแอร์เคลื่อนที่ค่ะตัวนี้จะเป็นท่อนะคะไล่ความร้อนนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีนะคะในส่วนของความยาวอยู่ที่เมตรห้าสิบค่ะความกว้างอยู่ที่หกนิ้วด้วยนั่นเองนะคะเป็นการต่อโซนบริเวณด้านหลังเพื่อไล่ลมร้อนออกนั่นเองนะคะและนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็นนะคะ accessory ชิ้นที่สองค่ะตัวนี้จะเป็นนะคะตัวบานสไลด์นะคะตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปติดกับนะคะประตูหรือว่ารวมไปถึงนะคะตัวบานเกล็ดก็ได้ค่ะติดควบคู่กันกับนี่เลยค่ะเป็นท่อนะคะที่เป็นท่อนะคะลมร้อนตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับนะคะสอง accessory ที่ต้องใช้ควบคู่กันกับแอร์แบบเคลื่อนที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ทำงานนะคะโซนบริเวณบนบ้านหรือว่าจะเป็นนะคะห้องโถงต่างๆก็สามารถนะคะใช้แอร์เคลื่อนที่นะคะรุ่นนี้ได้แบบนะคะสะดวกสบายอย่างแน่นอนกับรุ่น เอ เอส ศูนย์ เก้า สาม เอ พี บี ค่ะ